สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวัน ที่ 26 ตุลาคม 2020 เนาะครับผม วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับ ชีวิตบ้านสวน ต่างจังหวัดเนาะ ที่นี่เป็นอำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับผม คือในยุค 2020 เราต้อง ใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่เนาะ คือพึ่งพิงตนเองเนาะ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ แหล่งลงทุน ของภาคอีสาน คือ จะเน้นไปทาง เป็นพวกอสังหาเนาะ เป็นพวกที่ดินครับผม โดยเฉพาะที่ดิน ที่ว่างเปล่าหรือเป็นสวนที่บางคนเขาลงทุนมา คนเมือง มาลงทุน แล้ว บางเจ้าก็ปลูกยาง ปลูกยาง พอยางราคาตกต่ำนี่ก็จะมีการ ขาย พื้นที่ ที่ทำสวน ออกไปในราคาที่ถูกกว่าความ เกณฑ์มาตรฐานของที่ดินนะครับผม แล้วก็ถ้ามีเงินอยู่ไม่มาก คือเงิน บางคนก็ใช้เงินไม่ถึงล้านเนาะ ก็ได้ครอบครองที่เป็นสิบสิบไร่ ครับผม อย่างที่เห็นก็เป็น สวนยางเนาะสวนยาง แปลงนี้มีเนื้อที่โดยประมาณ เกือบ7ไร่ครับผม ถ้าเปรียบเป็นราคาสมัยก่อนราคาก็ไม่กี่แสนนะครับผม เราก็ต้องหาที่ที่เขาปล่อยออกมาในราคาที่มันไม่แพงมาก คือ เป็นแหล่งลงทุนระยะยาว ต้อง บอกก่อนนะ ต้องเป็นคนที่ชอบในลักษณะ การลงทุนในรูปแบบนี้ครับผม ดีกว่าเอาเงินไปฝากไว้ที่แบงก์เนาะฝากธนาคารดอกเบี้ยปีหนึ่งไม่กี่บาทครับผม ที่พูดถึง กำไรที่มันจะพอกพูนขึ้นมาไม่ได้หมายถึง ผลผลิตที่เราได้จาก ยางนะครับผม คือมันจะมีกำไรที่พอกพูนขึ้นมาจาก มูลค่าเพิ่มของที่ดินแปลงดังกล่าวครับผม ปกติราคา ที่ดินประมาณ10ไร่นี่ต้นทุน ที่ผ่านมาไม่ถึงล้าน แต่พอเวลาผ่านมา 4-5 ปีนี่มันตก เกือบ3ล้านนะครับผม ก็เป็นมูลค่าที่ก้าวกระโดด ที่ หาจับได้ยากเหมือนกัน เพราะเราไม่สามารถจะไปทำกำไร เป็น100-200เท่า ภายในระยะเวลา 2-3 ปีนะครับผม ก็ลองมองดูนะครับผม คือไม่ต้องยึดติด เอาเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างเนาะมารีวิว ในลักษณะลงทุนในยุคอนาคต คือต้องมีพื้นที่ แหล่งทำมาหากินเป็นของตัวเอง แล้วก็สร้างเป็นบ้านสวนพึ่งพิงตัวเองครับผม แต่รายได้มันจะเกิดขึ้นจาก คนที่เข้ามาจับจองพื้นที่ ราคาถูกๆตาม ทุ่งไร่ ท้องไร่ทุ่งนาเนาะตามสวนมัน ที่ห่างๆชุมชน2กิโลหรือ3กิโลเนี่ย ต้นทุนในการลงทุนที่ดินจะถูกมากครับผม แต่ว่า พื้นที่หลายๆสิบไร่เนี่ยเรามาปล่อยเช่าหรือมาทำให้เขาเช่าการเกษตร ก็มีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งเปรียบเสมือนดอกเบี้ย แต่มากกว่าดอกเบี้ยในธนาคารหรือ ไปลงทุนในกองทุนนะครับผม ความเสี่ยงจะไม่มีครับ ก็ลองเอาเป็นแง่คิดครับผมที่ดินภาคอีสาน โดยเฉพาะที่ผมถ่ายทำนี่หนองบัวลำพู อำเภอเมืองครับผม ก็มีหลายๆคนเข้ามาจับจอง บางครั้งก็มาเป็นรูปแบบ ห้องพัก นะครับ ที่เคยจับมาแล้วก็ปล่อย ก็เป็น7ห้อง8ห้องในราคาที่ไม่ถึงล้านบาทนะครับผม เฉลี่ยก็ปล่อยเช่าเดือนหนึ่งก็ตก หมื่นประมาณหมื่นกว่าครับผม ปีหนึ่งก็ตกแสนกว่าถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ ไม่มีธนาคารไหนให้ครับผม ไม่มีความเสี่ยงเนาะแต่อาศัยเวลาเงื่อนไขของเวลาประกอบ เพื่อให้เกิดรายได้ระยะยาว ครับผม ถ้าไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนะครับผมจะได้ทำ รีวิวเกี่ยวกับ หลักทรัพย์ที่ให้ลงทุนในอนาคตครับผม ว่า ทำอะไรจะ งอกเงยได้ไวแล้วก็มีความมั่นคง อยู่ได้แบบเป็นครอบครัวนะครับผม เช้าวันนี้ก็มีฝนตกปอแปะปอแปะเนาะเป็นเช้าวันที่26ว่า มันใกล้ๆจะถึงวันลอยกระทงก็เลยมารีวิวเกี่ยวกับ หลักทรัพย์อีสานคือลงทุนระยะยาว ที่หลายๆคนที่คิดว่ามีเงินน้อยลงทุน ไม่ได้นะก็ลองมาจับจองที่ดินภาคอีสานลองดูครับผม คนเมืองนะครับผม เพื่อ เห็นช่องทางที่ดีๆเนาะ ผมก็มารีวิวในประสบการณ์ที่มีเล็กๆน้อยๆเนาะมาแบ่งปัน ในลักษณะที่ ใช้เงิน เพาะเงินให้งอกเงย กับที่ดิน ตามทุ่งนาของภาคอีสานเนาะที่ดินราคาถูก คือทำกำไร ระยะยาวๆนะ หลายทวี ครับผม เป็นสวนใกล้ๆบ้านนะครับผม เห็นเป็นป่าๆแต่ไม่ได้อยู่กลางป่านะอยู่กลางเมืองครับผมอีสานเป็นที่ ที่มีที่ว่างเปล่าเยอะแยะเลยครับผมแต่ หลายๆคนจะมองว่าที่ภาคอีสานไม่มีราคา ก็ถูกครับผมราคามันถูก แต่ เวลาเรา จับจองผ่านไป 2-3 ปี ราคาที่ดินจะก้าวกระโดดนะครับผมไม่เหมือนอยู่ในเมืองเนาะบางทีขึ้นมา3เท่าตัว ของผมขึ้นมาเกือบ4เท่าตัวใช้เวลาอยู่3ปีกว่าครับผม ตรงนี้จะเป็นป่ายูคาครับผมเพราะว่าป่ายูคาแปลงนี้เขาซื้อเก็บมาได้3ปีแล้วแหละ ก็ถูกตัดไป2รอบ เป็นกำไรเป็นดอกเบี้ยที่เราได้จากที่ดินนะครับผม เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับผม กดไลค์คอมเมนต์มาได้นะครับสอบถามมาได้ครับผม ที่เป็นป่าๆนี่คือเป็นหลุมทรัพย์เนาะหรือว่าขุมทรัพย์ อันมหาศาลเนาะ สำหรับ คนที่มองเห็น เพราะว่าเรามาจับจองที่ดินป่าๆ หรือตาม ชายบ้านข้างๆใกล้ๆห่างชุมชนสัก กิโลหนึ่งหรือ2กิโลนะ ที่หลายๆคนที่จะมองว่าที่ไม่มีราคานะครับผม เพราะว่าเราจะ เป็นการลงทุนที่ต้นทุนต่ำมากครับผม พอเรา ได้มาถ้าเป็นป่าๆแบบนี้ ไม้เราก็ ตัดออกขายครับผมถ้าเป็นสวนยูคาก็เก็บไว้ ตัดขาย ปี2ปีก็ตัดรอบหนึ่ง2ปีก็ตัดรอบหนึ่ง จะมีกำไรเยอะครับผมถ้าเป็นไม้ใหญ่ๆก็ตัด ให้เขามาประมูลตัดแล้วก็ ตัดแปลงแบ่งแปลง ทำทางทำถนนเป็นแปลงใหญ่ๆแบ่งแปลงใหญ่นะ ใช้เวลาไม่ถึง3ปีละมันจะขึ้น ทวีคูณขึ้นมาประมาณ อย่างน้อย2เท่าตัวของเงินที่ลงทุนไปครับผม ก็ลองดูครับผม แล้วก็อีก คนเมืองบางคน ทำงานมีเงินเก็บ อย่าไปเก็บเงินเลยครับผมเอามาเก็บลงที่ดิน สร้างมูลค่าเพิ่ม ให้ตัวเรา มีรายได้ในอนาคต เงินของเราจะงอกเงยเป็นก้าวกระโดดเป็นทวีคูณนะครับผม ก็ลองดู เนาะอย่าเพิ่งเชื่อตอนนี้ คือลองดูสัก 3-4 ปีแล้วจะรู้ ระหว่างเอาเงินไปฝากธนาคารกับเอาเงินมาซื้อที่ ที่ดินเก็บไว้ ที่เป็นสวนสวนเป็นป่าป่าสวนอ้อยสวนมัน ที่ หลายๆคนมองว่าที่ไม่มีราคาครับผม แล้วผ่านไป 4 ปีแล้วจะรู้ว่าเงินของเรามันทำงาน ก้าวกระโดดได้ไวจริงๆครับผม ก็ที่บอกก็ตามประสบการณ์จริงที่ทำมานะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่แบบที่มันเจริญแล้ว เพราะว่า มันจะใช้เงินทุนมาก แล้วก็ ราคาจะขยายตัวช้ามากครับผม ไม่ก้าวกระโดดเหมือน อยู่ตาม รอบๆบ้าน รอบๆชุมชนนะครับผม คือในยุคนี้เนาะอนาคต ที่ดินเราจะไม่เพียงพอต่อประชากรเนาะเพราะรวม 10 ชาติอาเซียน ก็เข้ามาอาศัยในเมืองไทยเนาะ ที่ดินเราจะเป็นมูลค่าสูงขึ้น แล้วก็ วิถีชีวิต New Normal เนี่ยมันทำให้ คนหรือ ใครก็แล้วแต่เนาะชอบ ชีวิตแบบสันโดษ ชอบอยู่แบบเงียบๆตามสวนตามทุ่งนา แม้แต่ร้านอาหารก็ทำอยู่กลางทุ่งนาตามสวนเนาะ เลยเกิด ทรัพย์ของภาคอีสานหรือที่ดินต่างจังหวัดเนี่ย มีราคาเป็นเป้าหมายของต่างชาติครับผม ก็ลองจับดูเนาะไม่ต้องเชื่อมากแค่เพราะว่าที่แนะนำไปก็แค่ประสบการณ์ตามที่ได้ทำมา 10 ปีแล้วล่ะครับผม ผมติดตามเกี่ยวกับหลักทรัพย์นี่มันขึ้นมาประมาณสัก 15 เท่าตัวครับผม ฝากด้วยนะครับผม ถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบพระคุณอย่างยิ่ง ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆเนาะมาลงทุนประสบผลสำเร็จครับผม สวัสดีครับ